สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบบล็อกไฟฟ้าหรือว่าบล็อกไร้สายของ OSUKA นะครับ ก่อนหน้านี้เคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่ง ใครยังไม่ได้ดูดูตรงนี้ได้นะครับ พอดีวันนี้ผมได้เครื่องมือมาใหม่ตัวหนึ่งเป็นประแจปอนด์นะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมาลองขัน น็อตของล้อรถยนต์ดูนะครับ แล้วก็จะใช้บล็อกไฟฟ้าของ OSUKA ตัวนี้หมุนออกว่ามันจะออกหรือเปล่า เพราะว่าวันนั้นเนี่ยที่ผมทดสอบไป ผมไม่มีประแจปอนด์นะครับ ก็ขันไปโดยที่ไม่รู้ว่าน็อตมันแน่นแค่ไหนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับน็อตล้อที่มักจะขันออกมาจากโรงงานเนี่ยความแน่นก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนิวตันเมตรบวกลบนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ เพราะบางรุ่นก็อาจจะบวกเพิ่มจากหนึ่งร้อยสิบไป หรือบางรุ่นก็อาจจะลดกว่าหนึ่งร้อยสิบไปนิดนึง แต่เราจะเอาค่ากลางๆนะประมาณหนึ่งร้อยสิบ ซึ่งผมจะใช้ประแจปอนด์นะครับในการขันน็อตล้อสักสามตัวนะ ตัวแรกนี้ผมจะตั้งไว้หนึ่งร้อยสิบ ตัวที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี้จะตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบจริงๆอยากเอาแน่นมากกว่านี้นะครับ แต่กลัวน็อตล้อจะเสียนะก็เลยเอาแค่หนึ่งร้อยหกสิบก็พอ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองดูเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูประแจปอนกันนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งสั่งมานะสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพง ค่าที่ตั้งได้สูงสุดก็คืออยู่ที่สองร้อยสิบนิวตันเมตรอ่ะเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับว่าเขาแถมอะไรมาบ้าง มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีลูกบล็อก ให้มาสองตัว สิบเจ็ด มิลกับ กับ สิบเก้า มิล มีข้อต่อยาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นข้อต่อสำหรับแปลงไปใช้ตัวที่มันไซส์เล็กกว่า แล้วก็มีตัวประแจปอนด์นะครับตัวนี้ อ่ะในเบื้องต้นเดี๋ยวผมถอดล้อนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคหนึ่ง สอง แล้วก็อีกตัวนึง หนึ่ง สอง สามนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวตัวนี้ผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนี้หนึ่งร้อยหกสิบแล้วกัน ผมจะตั้งมาที่หนึ่งร้อยสิบนะ ตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเข้าไปอีก ให้เป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า อ่ะหนึ่งร้อยสิบนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะขันตัวนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนิวตันเมตรนะครับ ถ้าหากว่ามันถึงหนึ่งร้อยสิบเดี๋ยวมันจะดังคลิกนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมปรับตั้งมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับนี่ อ่ะหนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะโอเคหนึ่งร้อยหกสิบเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมใช้บล็อกไร้สาย OSUKA ในการขันออก จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งร้อยสิบสบายมากนะครับ เดี๋ยวมาดูหนึ่งร้อยสี่สิบกันบ้างหนึ่งร้อยสี่สิบก็ถือว่าแน่นมาก แต่ก็ยังออกอยู่นะครับ มาดูตัวสุดท้ายหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะ โอเคครับผม ได้หมดหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ดังนั้นแล้วสำหรับน็อตล้อรถยนต์นะครับ ที่ตั้งค่าออกมาจากโรงงานเนี่ย ผมว่าน่าจะถอดได้แทบทุกคันอะ ถ้าเป็นไปตามมาตรฐานจากโรงงานเขาตั้งค่ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจัดการขันเข้าก่อนนะครับ ถือว่าทำงานได้รวดเร็วทันใจมาก ก็มาฝากกันนะครับสำหรับคลิปทดสอบบล็อกไฟฟ้า OSUKA ใครสนใจเดี๋ยวผมมีลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอก็ลองเข้าไปดูเองได้เลยทั้งตัวบล็อกไฟฟ้าแล้วก็นี่ครับ ประแจปอนด์ตัวนี้ด้วยราคา สี่ร้อย กว่าบาทนะอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้น่าจะจบเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ